เดี๋ยวมารอดูไปพร้อมๆกันนะครับ จบนะสไปเปิดมาดูเกมต่อครับเอาแรนครับลงล็อกกันไปใส่ด้านอาเบดครับ อาเบดครับยังไงดีครับเฮกเปิดมาย้ำต่อเบรดไฟพ่นเข้าไปแล้ว
Radiant's courier has been killed.
ตอนนี้ครับเคยจัดการด้านทีมไปเรียบร้อยอาเบดไม่รอดผมโดนจิ้มมาหนึ่งนัดครับจากนั้นอาเมล
To elude me.
และอาเมลอินวิซิบิลิตี้มายิงจ่อไปครับคลิครับโดนเฮกโดนสตันย้ำต่ออีลซีออกปาดมาปั๊มทางด้านเมจิกสติ๊กสู้ไปครับฝั่งนี้อาเมลกับผมก็ double kill ครับ แต่นี้วาร์ปอินลงมาย้ำต่อครับเป็นทางด้านไทยนี่ผมเออร์สไปสุดระยะมาและเอาวแลนเปิดไปแล้วก็ต่อยอีกหนึ่งทีผม triple kill นั่นอาเมลฮะ เงินยังสูสีกันอยู่ครับส่วนตอนนี้7 นาทีผ่านไปครับ ยังไงต่อ เอาร้านช้อนบทเข้าไปย้ำอีกทีเออร์สไปปัดมาอีกละรอบผมไอไอสอยหรือเปล่าสเปียวมาทิ้งไปครับแต่นั่นทีมจัดการไอไอเซิร์ฟตอนนี้ทีมก็ผมวิ่งเข้าใส่คลิ ตว่าไงครับ จะถอยได้หรือเปล่าเฮกสวนมาจากนี้สตัน2อีกครั้งครับไลออน เปิดมาจากวันนี้ครับผมดาวก็เทล set up มาติดที่นั่นโคฟีหรือเปล่าส่วนด้านอาร์ดิซี่จัดการบูมมี่และอาเบดจัดการนั่นทีมไปฮะ แบบ รวดเร็วทันใจปุ๊บปั๊บ
Radiant's middle tower is under attack.
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บในทุกมุมกล้อง4-3ครับแต่เงิน EG ก็ยังตรึงไว้อยู่ 1K ครับ score kill ตามอยู่1นะฮะ tower นี่11 tower อยู่กันครบครับผม
Dire's top tower is under attack.
โอ้มี UI tower บอกด้วย ดาวก็เดียวเปิดไปแล้วก็โคเฟสเปียวมาย้ำต่ออาเมลดีมคอยผมและอาเป็ดครับพ่นเบรดไฟย้ำต่อสเปกเตอร์เปิดฮอนมาจอยไฟคลิปปิ้งเปียตามย้ำต่อเอาแรนครับผมเข้าไล่ต่อยจังหวะนี้ไอไอสไตล์ไปพี่เรียบร้อยฮะ เอาแรนเปิดไปแล้วตอนนี้ครับยังไงต่อ อารีนาเรียบร้อยครับโบกเข้าไปโบกบกฟิงเกอร์เดชฉีดเข้าไปใส่สามไอครับเรียบร้อยฮะ วาวน่าจะให้แบบ select delay in game ไปเลยฮะ แบรนด์ไฟพ่นเข้าไปอาเบดจัดการเดินบล็อกไปแล้วแล้วดีมคอยจับล็อกไว้ต่ออีกครั้งครับ ยังไงดีเอาร้านเปิดแบบเคลียร์ไปครับผมฝั่งนี้ครับจิ้มยงลงยับต่อครับผมไปฮะสไลด์เปิดมาจากวันนี้เอาร้านทอดลงเลยหรือเปล่าสปีเอามาลงอีกหนึ่งครั้งก็อตรีบุ๊กปาดผ่านกันไปด้านตัวของฝั่งอาเมลครับเรียบร้อยครับแล้วตอนนี้อาริซี่เฉือนมาต่อครับทีมตายฮะ ทีมโดนทิมเข้าให้แล้ว
Radiant's middle tower.
เลื่อนยิ่งกว่าสบู่ เอ็กเปิดยับแต่ว่าโดนสตันดาวก็เทลและเบรดไฟพ่นไปฮะ18-9 ตอนนี้
Tower is under attack.
เกมกลับมาเสมออีกครั้งตอนแรก TNC นำ
Tower is about to fall.
กดทั้งนั้นเฮดมาหรือเปล่าไงครับ ฝั่งอาเบด
Dire's top tower
ทิ้งกันไว้ อาเบดกำลังไหลมาตอนนี้สเปียวมาไอบรานลงเต็มข้อครับไลออนระเบิดระเบ้อไปกดคลิปปิ้งเฟีย โดนตั้งขายิงครับ เบรดไฟดาวกระเทลมาแบบรวดเร็วครับอาเบนฉกกระชากหัวผิวไหวจากสายน้ำ ตบยับไปผมแล้วดี double kill ของ RTC mega kill ได้ tower tier 2ไปครับในนาทีที่ 19
Don't answer that.
และน่าจะถอยมายึด outpost ครับกันซ้อนหลังแล้วก็ไม่ให้เลเวลของนาทีซีก็กระเตื้องฮะ แต่ยังมีคนครับโผล่แหลมมาโดนดาวก็เทลและเบรดไฟสเปียวมายันลงต่อจัดเน้นๆไปอาเมลเรียบร้อยครับ ลด cooldown ของใบมีดครับไป 8 วินาทีสเปกเตอร์ talent level 15 มังกรดำมาแล้วด้วยครับ โอ้ ไม่เอา BKB ครับ มังกรดำก่อนไอ้บลัสมาจังหวะนี้ครับ โดนแช็คก็จับล็อกไว้ครับ ลิ้นเลีย แล้วก็เอาแล้วทอสสวนมาไม่เจ็บเบรดไฟพ้นย้ำต่อเฉือนมาเน้นๆครับตายไป Unstoppable ของด้าน RDC อุ้ย Dark Ascension มาจากด้านหลังครับ และตอนนี้เข้าได้หรือเปล่าจะ stun timing เปิด BKB รอไว้ก่อนแล้วเอจินเป็นของด้านแกมบีครับเข้าไปชกแบบรวดเร็วซันเดอร์มาแล้วก็ยิงยันลงต่อทางด้านไทนี่ตายไปครับ หลังนี้ไล่บททางด้านปลายปลายเรียบร้อยไปแล้ว แต่ว่าอาริซี่จากการบูมี่ไปครับผมกระโดดออกครับอาเมล และล่างนี้ครับผมไล่เฉือนย้ำต่อใส่คริสคริสไม่รอดครับ ได้เอจิสไปด้วยครับแกบบี้ฮะนักชกในตำนาน และซื้อมาเป็นดิฟเบตครับผมกำลังมาส่งครับเคอเรีย อาเมลก็ warp ลงเอาโพครับ อาเมลโดนเฉือนอาเมลปาดก็ด้านคลิปไปครับ และอาเบดเจอหน้าอาเมลอาเมลบิงหลบอาเบดบิงตาม stun ย้ำต่อยิงใส่อาเมลพ่นไฟ อาเมลกระโดดออกอาเบดครับผมตามคำว่าอยู่ และตอนนี้ดีมคอยไว้อาเมลอาเมลชนรั้วครับอาเบดครับพยายามจะพ่นไฟครับผมดักหน้าไว้อาเมลรอดไปได้ครับผมอาเบดไม่ได้ตามต่อครับติดดีมคอย บูมี่ครับบริงทาคิวบูสครับผม แบล็กเกอร์ลองแปะเข้าไปใส่ได้ลงของฝั่งสามไอครับ เปิดฮอนมาจังหวะนี้ครับผมจัดหนักจัดเต็มครับพิพิกเปียเปิดมาย้ำต่อครับ แล้วก็ยังไงดีครับไล่โบกไล่ย้ำกันไปคลิกกับเล่นปลายตายครับ แล้วเมียกอดไลท์ครับอาดิซี่ครับใส่หนักจัดเต็มอีลาซิออฟออกมาผมอาเมล และนี่ครับ แดรเกอร์ลงแท็กเข้าไว้ตีใส่ด้านของไอไซไอไซไม่รอดฮะ double kill นั่นบล็อกนั่นเองนี่โดนตามครับอาเมลฝั่งข้างนี้ครับอาดิซี่โดนแดรเกอร์แท็กครับผมเสียไป3ครับ EG พยายามจะถอยอาดิซี่ยังไงรีเฟคชั่นขับไปก่อนครับผมแล้วยิงสวนไปจังหวะนี้ดาวกระเทลหยุดไว้แต่กดถึงด้านโดโกดทันครับผมเฉยเลยฮะแต่แกบีก็ยืนไม่ไหวก็ต้องถอยก่อนครับแต่อาเบดก็ไม่น่าจะไหวหรือเปล่าไอ้มานาหมดแล้วมีเล่นบอลครับผมโดนอาดิซี่ครับยิงไปอาดิซี่ครับผมยิงย้ำต่อจะเปิดรีเฟคชั่นแล้วก็หนืดด้วยร่างตัวของดิเบตครับเรียกได้ว่าเข้ามาถึง แต่ว่าออกยากลำบากเหลือเกินฮะ8 ออนสแตทครับทางด้านอาริซี่ครับ เน้นเป็น stat ล้วนๆครับ evasion บวก max เลือดครับผม275 แล้วก็8 all stat ครับนะฮะ เรียกได้ว่าถ้าเป็น ทั่วไปครับจริงๆไม่ทั่วไปผมเป็น Fanpage หนึ่งเนี่ยเขาจะอัพ 20 move speed 30 attack speed แล้วก็ บวก Conjure Image Duration อีก 8 นะครับผมเรียกว่าโดน wave ทีเดียวตายไปเลยครับ warp กลับครับตอนนี้อาร์เมล ฟอสตาร์มีคนเดียวหรอ ใครนี่หันหน้าผิดทาง เอาตีโลชานต่อครับไม่รู้ว่าจะโดนฉกเอจีหรือเปล่านะดาวเดียวเปิดมาจังหวะนี้ครับแล้วยิงกดหัวไปโดนเทคสวนมาย้ำต่อสไปสองกับไลออนสเปกเตอร์เปิดฮอนมาครับอารีนาเอาบัตรค้ำไว้อีกทีผมได้ซ็อกเกอร์เข้าบททางด้านชาแมนอีกแล้วชาแมนพยายามจะถอยไม่ได้ผมแล้วเอก็ตายโดนเรื่องแก๊ปปีครับล้วงหลังไปสเปกเตอร์ฝั่งนี้ครับยังไงต่อดาวกันเดียวเปิดไปครับอาเบดเก็บการออกมาได้ด้านหลังนี้ครับออฟแรนทอนเปิดเข้ามาย้ำต่อดีพอยจับล็อกสองมาอีกทีและเปิดรีเฟคชั่นเข้าไปรอบทิศทางยิงก็ใส่สเปียร์มาลงไปที่ด้านลงของฝั่งไลออนไลออนไม่รอดหรือเปล่าครับหันมาสตันไทนี่ไว้ก่อนแล้วยิงไลออนไลออนตายไปและไทนี่โดนกระสุนสุดท้ายเรียบร้อยไปครับอาริซี่ครับเก็บไป double kill แล้วก็ถอยกลับนะฮะมีการซื้อเกิดมาจากด้านไลออนนั่นเองแล้วตอนนี้แกมปีครับแดรเกอร์นำล่องไปเข้าตีโรชาเลยหรือเปล่าฮะ เมตามอร์โฟซีจ่ายไปแล้วด้วยครับเทอร์เบด ซื้อเกิดมาอีกทีครับผมทางด้านไทนี่ครับเข้าไปดาวเทลซันยับต่ออีก20วิครับถึงจะแปลงร่างได้ครับอาเบดพยายามยืนก็รีมูฟปัดมาเจอหนืดอินพินไว้ double damage มาต่อแล้วตอนนี้แกมบีเก็บ double damage ไปเหลาทางด้านตัวของฝั่งไอไอสไตล์ไปเลยครับเรียบร้อยครับจังหวะฝืนไปหน่อยครับทีม EG แต่ไอไอไม่ยอมครับ อีก5วิอีก5วิเท่านั้น ใส่เลนตัดเข้าไปจังหวะนี้แล้วเฉือนทางด้านปักแกมบีบอกว่าขอเวลาหน่อยโดนอวแลนไปแล้วโดนตัดครับอาเบดปีเข้าไปครับคอนเทนต์ทางด้านตัวของฝั่งนี่ฮะโรชานไม่ได้ครับผมมะม่วงมาส่งครับ พยายามที่ฟื้นมานาและแปลงร่างไปฟรีๆ เมื่อกี้ดาวก็ไหนแปลงร่างไม่ได้ครับติดทั้งไซเลนแล้วก็ cooldown ครับอีกประมาณ2วินะฮะ เมื่อกี้ดาวก็ไหนกล่าวว่าจะบิงเข้าไปแต่เจอไทนี่ครับอวแลนตัดในช็อตสุดท้ายครับทำให้บิงเข้าไปอัดโลชานไม่ได้ครับ สเปียร์มายัดลงต่อเอียนิดเด้งไปแต่วันนี้อารีนาเอาบัตรลงอีกครั้งไอซ์ปลาผมตามพุ่งเข้าไปละไลออนตายส่วนไทนี่ทอดมาย้ำโดนยิงเหนือจากทีบีเก็บมาแบบชิวๆผม double kill ของด้านคริสเฉยเลยฮะชาแมน ใส่เลยแล้วเปิดเคลียร์ยับไปก่อนครับวางแมสเซอร์เพนวอร์ดแล้วนี่ครับเข้ามาจากด้านหลังสเปกเตอร์เปิดฮอนมาเฉือนเน้นเอละลายไปเรียบร้อยอารีนาวันเปิดมาสเปกเตอร์อยู่ไหนตัวจริงอยู่ไหนถามเธอใจเธอดูแล้วหวดไปต่อที่ด้านตัวของคริสตายไปแล้วตีสเปกเตอร์ตายแต่ว่ามีเอจิสตายเกิดย้ำต่ออาร์ดิซี่หมดแล้วเมตามอฟแต่เหลาสดมาต่อเหลาเปื่อยสไปมาครับผมจังหวะนี้โดน2ตัวครับบูมมี่ดากอนไน ดากอนไนโดนคลิปปิ้งเฟียลาดิซี่ครับเปิด BKB มาแต่กลับไม่ได้โดนจกไปด้วยทางด้านตัวของแบชเชอร์คอนสตันอินชินไล่สู้กันต่ออาร์ดิซี่โดนฟิงเกอร์เดลซันเดอร์ไปแล้วด้วยครับอาร์ดิซี่โดนเฮกย้ำอีกครั้งแล้วก็กดจากไฮกราวยิงก่อนเน้นแกบีถอยมาก่อนครับผมหลบหลบไปหลบไปหลบรัวอาร์ดิซี่ยืนหยัดยืนหยัดยืนหยัดไม่ไหวแล้วผมรุมไป5รุมไป4อย่างงี้อาเบดก็ไม่น่าจะรอดหรือเปล่าเอ่ยตีเข้าไปตีย้ำต่ออีกรอบอาเบดบอกว่าเอาเลยเต็มที่ตีฉันสิถ้ามันจะเป็นแต่ได้บาแรกตรงนี้ไปครับผมทีม EG เอาละเปิดมาแล้วทอนย้ำลงต่อจังหวะนี้เปิดขึ้นพิเปียมาต่อตีใส่ปิงเกอร์เดนลงเต็มครับไอ้ตายไปที่เรียบร้อยส่วนนั้นดาวก็ได้ยิงจ่อย้ำต่อใส่เข้าไปที่สเปกเตอร์แล้วดีสามไอ้ตายไปคลิปก็ตายผมซื้อเกิดไม่ได้ด้วยครับแต่ยังมีทีบีแล้วก็ถึงด้านดากอนไนใครอยู่แบบหนักๆไซเลนมาแบบใหญ่ชุดใหญ่ไฟกระพริบไปปลายตายครับ และตอนนี้เฮกเปิดมาที่ด้านตัวของฝั่งอาร์ดีซีคลิปปิ้งเปียย้ำลงต่อที่ดีเค ดีเคยืนยันแล้วและซันเดอร์ช่วยดีเคกับอาร์ดีซีครับกดธนาซันตนิกเติมเลือดต่อ2เลนบอลครับ2เลนบอลยิงย้ำยิงย้ำยิงสแปนยิงหนึ่งยิงสแปนไปดับเบิลคิวของอาร์ดีซีแล้วอาร์ดีซีว่าไงครับอาร์ดีซียิงย้ำต่อที่แกบีแกบีไม่รอดครับทีมเมื่อกี้ของอาร์ดีซี กระโดดถอยไปครับอาร์เมล เจ็บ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 ครับแฟกจกสักหน่อยครับแล้วก็ถอยแยกย้ายไปฮะ โอ้โห อีก12วิครับจะเปิดทางฝั่ง Metamorph ได้ฮะ มี Aegis ครับผมแล้วก็ Refresher ครับ Metamorph ทั้งวัน ดีดเข้ากลางดง BKB เปิดมาครับ อาร์ดิซี่บอกอีกวิหนึ่งครับ Metamorph ได้แล้ว Metamorph มาผมลากใหญ่ยักษ์อลังการยิงใส่ไลออนหัวแตกไปครับผมไลออน100วินาทีตัดหลังครับอาร์เมลครับใส่เรื่อยๆทีมคอยและเดก็ใส่เรชาแมนชาแมนมี BKB สเปกเตอร์เปิดฮอนมาซันเดอร์ให้เรชาแมนผม save เพื่อนทุกอย่างครับอาร์ดิซี่เปิดเทเลเวฟทำไม่ดีครับผมติดเฟียกันรอบทิศและไทนี่โบกไม่ได้อาร์ดิซี่ใส่หนักจัดเต็มอาร์ดิซี่บอกใส่ได้หมดไม่มีคนสนใจอาร์ดิซี่ตีเรชาแมนไปก่อนครับผมจังหวะนี้แล้วที่โดนยิงไปครับตามหลังกระสุนสุดท้ายโดนน้องบ็อกตายไปเรียบร้อยผมและแกบีไม่รอดครับเอาต้าคิวอาร์ดิซี่อาเมลว่าไงครับผมโดนเอาไปก่อนโดนสตันย้ำอีกครั้งอีกครั้งยิงไกลๆยิงรัวครับผมเฟชิปหลบกันไว้แล้วก็จะโดนออกโดนออกได้เปล่าแรมเพจก็ไลอาร์ทีซีฮะ โอ้ my god ลุยต่อครับผมมี Refresher ด้วยครับ Metamorph หมดแล้วใส่ต่อได้ครับอาร์ทีซีฮะ
Do Radiant want their middle tower to fall?
สุดยอดเกินคนจริงๆครับยังไงดี ยังไงดีว่าไป อาร์ดีซีครับได้โลตันออกเครื่องไว้แล้วนี่ถอยมาก่อนครับตีนั่นบาแรกตรงกลางเมกาเคยไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ EG ได้ไป refresh มาต่อครับอาร์ดีซี
Any second now.
ลุยครับผมปิดบ้านเลยครับเจาะรัวครับดูยิงครับยิงแบบรัวจะจัด ยิงแบบรัวจะจัด
Fallen.
มาครับผมก็หน้ามาแนบเจอนูริไฟขึงกันไว้แยกล่างครับตัวนูริไฟขึงย้ำต่ออีกครั้ง แก้ไม่ได้ผมและละลายไปครับปีเดินไม่ออก GG คอฮะ จบกันไปครับผมเป็นทีม EG ชนะไป 2-0
All this glory box. The Radiant Ancient lies in ruins.